All my friends are faded. One of them's half naked. That's when I really start to hate it. Can't make it till three.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cafe'ine นะคะ วันนี้นะคะ Cafe'ine พามาที่คาเฟ่บ้านเพื่อนค่ะ นี่ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคาเฟ่บ้านเพื่อนเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรให้เราและเพื่อนได้ไปทำกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูบางส่วนที่เราสั่งมานะคะ เมนูแรกนะคะจะเป็นเมนูคาราเมลแมคคาเดเมียชีสเค้กค่ะ ที่เราสั่งมา น่าทานมาก Truffle Olio ชีสค่ะ เป็นไง น่ากินมากอะ น้ำจะเป็นมัทฉะชาเขียวชีสเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็น เลมอนโซดาค่ะ ฝ้ายว่าเราไปกินกันเลยดีกว่า ไป นี่นะคะ เรามาชิมกันเลยดีกว่า ว่าคาราเมลแมคคาเดเมียชีสเค้กเนี่ยรสชาติเป็นไง หืม หืม หืม
Wow.
ทุกคน ของร้านเขาดีจริง อร่อยมาก และนี่นะคะจะเป็น เลมอนโซดาที่เราสั่งมา อืม อร่อย ถ้าแบบว่าเดินทางมาร้อนๆแล้วมากินน้ำอันเนี้ย บอกเลยว่า คลายร้อนได้ดีมาก
และนอกจากอาหารที่อร่อยมากแล้วเนี่ย ทางร้านยังมีกิจกรรมบอร์ดเกมให้เล่นภายในร้านด้วยนะคะ บอกเลยว่าสนุกมาก
นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบคาเฟ่นี้มากๆเลยก็คือ ตามจุดค่ะ จะมีคำคมที่มันแบบว่าใช้ ฮิวใจเราแบบได้ดีมากๆเลย เช่นอันนี้ค่ะ ใจดีกับตัวเองนะคะ และใจดีให้กันและกันหน่อยนะ จงอยู่ในที่ที่เราสบายใจ มันคือเรื่องจริงอ่ะทุกคน เราควรไปอยู่ในที่ที่เราแบบว่าสบายใจ เช่นคาเฟ่นี้ บอกเลยว่า เราให้ top หนึ่งในสามของคาเฟ่ที่เราเคยไปมา เราชอบที่สุด คือแบบว่าฮิวใจของแท้ปะ และนี่นะคะทุกคนคืออีกหนึ่งมุมไฮไลท์ของที่นี่เลย ก็คือจะให้เราเขียนความในใจนะคะ ลงไปใน Post-it แล้วก็แปะอยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็น เรื่องฮิวใจที่ดีนะ เหมือนแบบว่าพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปอะไรอย่างนี้ น่าสนใจมาก แล้วก็จะมีบททดสอบนะคะ ที่เป็นบททดสอบลองพูดคุยกับใจว่าช่วงนี้รู้สึกยังไงบ้าง น่าสนใจนะ อันนี้เราลองมาทำกันเลยดีกว่าไป
ซึ่งนอกจากกิจกรรม indoor ที่เราได้เล่นบอร์ดเกมกันไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่ายังมีกิจกรรม outdoor ที่รอทุกคนมาเล่นกันอยู่นะคะ เช่น การวาดรูป การระบายสี หรือแม้กระทั่งการเทสีบนน้องหมีของเรานี่เองค่ะ บอกเลยว่าน้องหมีน่ารักสุดๆ โดยสีตรงนี้นะคะ จะให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้กันไปฟรีๆเลย
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับคาเฟ่บ้านเพื่อน ขอโทษจริงๆนะคะที่ต้องมาปิดคลิปแบบนี้ แต่ว่าเราเกิดปัญหาก็คือ ไมค์เรา <laughs> ไมค์เราแบตหมดนั่นเองค่ะ ทุกคนว่าเป็นไงคะกับคาเฟ่บ้านเพื่อน หวังว่าทุกคนจะชอบคาเฟ่นี้เหมือนที่ฝ้ายชอบนะ ค่ะ แล้วถ้าใครชอบคาเฟ่ที่มี feel แบบนี้นะคะ สามารถตามมากันได้ที่คาเฟ่บ้านเพื่อนนะคะ อยู่ที่ซอยจรัญสามสิบหกค่ะ สามารถตามมาได้เลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายในการทำ อี พี ต่อไปนะคะ แล้วก็รายการ Cafe'ine อี พี หน้าเนี่ย เราจะไปคาเฟ่กันที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน